ร้านค้าอารีนาของดีกว่าเดิม สิบ เท่า รีบเก็บแต้มแล้วไปซื้อกัน สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนนี้ทางร้านค้าสนามประลอง เขาได้อัปเดตของเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของซีซั่นห้า แน่นอนของเก่าก็จะมีอยู่นะครับ พวกหินตีบวกพวกเงิน แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกรอบซีซั่นห้า แบบนี้เท่มากใช้ สองพัน แต้ม arena ในการซื้อซื้อได้จำกัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยทีเด็ดตั๋วขยายช่องเก็บของคูณ สิบ หนึ่ง ตั๋วขยายช่องเก็บของเนี่ยจะสามารถเพิ่มช่องได้ ห้า ช่องด้วยกันนะครับ ในนี้ในการซื้อ หนึ่ง ครั้ง เราจะได้รับ สิบ ตั๋วก็จะเพิ่ม ห้าสิบ ช่อง ถ้าเราซื้อครบ สิบ โดยใช้ สองหมื่น แต้มก็เหมือนเพิ่ม ห้าร้อย ช่อง ช่วงนี้ใครหลายๆคนเนี่ยช่องเต็มกันอยู่แล้วใช่ไหมและถ้าใครดองเหรียญ arena มาผมว่ายิ้มเลย ถ้าใครไม่ได้ดองก็จะมีระยะเวลาในการเก็บเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วันด้วยกัน ไปตี arena ได้ ถัดมาครับก็จะเป็นของเซตใหม่ จริงๆเซตพวกนี้ก็สามารถผลิตได้อยู่แล้วนะครับ แต่การผลิตจะค่อนข้างยาก เขาจะอยู่ที่เมนูการประดิษฐ์ตรงนี้นี่เองเราสามารถเลือกว่าเราจะผลิตเซตไหนก็ได้ สาม เซตนี้ แต่ที่เขามีให้แลกเซตแรกนะครับก็จะเป็นเซตความเงียบงันยามสนธยากล่องนี้ใช้ สองพัน จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาชิ้นไหน ทั้งโจมตีหลักโจมตีช่องเล็ก อันที่บวกป้องกัน หรือว่าจะเป็นอันที่บวกเลือด ส่วนความสามารถของเซตนี้ ถ้าเราใส่ สอง ชิ้น โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยึด cooldown ของ skill สอง ของศัตรูลง หนึ่ง turn หากศัตรูมีความคล่องตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือสูงมากกว่านะครับ และถ้าเราใส่ สี่ ชิ้น โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผล debuff ลดความคล่องตัว ห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดเมื่อใช้ skill พิเศษ เวลาเราใช้งาน skill ultimate จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่บอกเลยว่าการใช้งานค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่ถึง สี่ ชิ้น เพื่อให้เกิดผลลดคล่องตัว ห้าเปอร์เซ็นต์และโอกาสมันน้อย อาจจะเหมาะกับตัวละครตีหลายฮิตอะไรประมาณนั้น ส่วนอุปกรณ์เซตต่อมานะครับก็จะเป็นเซตนี้เซต arena ทิวทัศน์ทมิน อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถดูดเลือดหรือพลังชีวิตของศัตรูได้นะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตนี้เลยสำรวจถ้ำเซตนี้ก็จะได้เสริมกำลัง แล้วก็ถ้าเรามีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะให้ผล barrier เทียบเท่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา สอง turn ด้วยกัน และในระหว่างที่เราได้รับผลของ barrier อยู่ จะให้ผลลดความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อการต่อสู้เท่านั้น สาม เซตนี้หลักๆ จะเน้นไปทาง พี วี พี แต่ถ้าของดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตั๋วขยายช่องเก็บของ ผมว่ายังไงก็มีประโยชน์และก็ได้ใช้แน่นอนนะครับตรงนี้หลังจากที่เราซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนี่เลยขยายช่องเข้าไปริงอันนี้ใช้ สาม ตัวนะ แล้วก็ผมจะใช้อีก เจ็ด ตัวที่เหลือนะครับ สามารถสังเกตได้เลยว่าช่องกระเป๋าเนี่ยเราถูกขยายเพิ่มขึ้น ช่องอื่นจะเพิ่มไหมช่องหน้า skill ไม่เพิ่มนะครับ ต้องบอกว่าเขาเพิ่มเฉพาะช่องที่เราเลือก ถ้าเราอยากจะเพิ่มหน้า skill ก็ไปเลือกหน้า skill ถ้าเราอยากเลือกอุปกรณ์ เราก็มาเลือกที่อุปกรณ์ แต่ผมว่าสำคัญหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่อุปกรณ์ เพราะยังไงก็ต้องใช้เยอะเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มแบบต่อเนื่อง ส่วนเหรียญเอาไว้ซื้อตั๋วขยายกระเป๋า เราก็จะได้รับจากสนามประลองนี่แหละครับ จะได้มากน้อยขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับอันดับ ในกรณีที่เราอยู่ลีกระดับต้น และอยู่ในช่วง Challenger ก็จะได้ หกร้อยสี่สิบ แต่ถ้า Challenger สอง จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนถ้าลีกระดับสูงนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยได้รายสัปดาห์อยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เวลาเราโจมตีชนะหรือสู้ชนะคนอื่นก็จะได้รับเพิ่มเติมอยู่แล้ว โอ้คนนี้ speed อ่ะเดี๋ยวผมมาน่าจะต้องหวดคนนี้ดูจัดไปกันเลย ทีม full เขียว กับสองเขียวสองฟ้า อืม ลด speed ไปก่อน ลด damage ลด damage เลี้ยวใส่ล้าง buff มีล้าง buff ติดสองตัวนะครับ ใส่ลดเกาะ ฟาหน้าลง skill สอง จูเลียส ultimate ชาลอตเปิด buff อีก เร็วเลยครับ ใส่หมดสภาพ แล้วก็ ฟาน่าเป่าเข้าไป ทีมนี้นี่ของจริง ทีมเขียว <laughs> ขนาดตัวละครดาวยังไม่สูงมาก ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้ประมาณ ห้าสิบ แต้มต่อการชนะหนึ่งรอบนะครับ โดยรวมแล้ววันหนึ่งตีต่ำๆน่าจะได้ สิบถึงสิบสอง ตั๋ว ในกรณีที่คนไม่ได้รีบมาก อย่างน้อยวันหนึ่งเราจะได้ประมาณ ห้าร้อย แต้ม สัปดาห์หนึ่งรวมของรางวัลรายสัปดาห์ ในกรณีที่เราไม่ซื้ออย่างอื่นนะครับ ซื้อแค่อย่างนี้อย่างเดียวน่าจะพอทันอยู่ เพราะว่ามีเวลาถึง ยี่สิบเจ็ด วันด้วยกัน ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับ กับร้านค้าสนามประลองอัปเดตของดีกว่าเดิม สิบ เท่า กระเป๋าเนี่ยผมว่าสำคัญมากสำหรับผมนะ แต่สำหรับเพื่อนๆเป็นยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงก็ฝากลงทุนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ